เกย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 นี่กินเมี่ยงป่าจำป่าสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามและรับชมสบายดีสงสาวๆทุกคนสงสาวๆมื้อนี้กาก้อยกาจะได้พาพี่พาน้องผู้ละทุกคนเฮาไปในเมืองได้มื้อนี้ได้ไปได้ไปเฮาป่าเฮาดงได้ ไปหาอันซื้อแนวกินมากินนะทุกคนแล้วก็เขาไปกับเขาอันลุงเน่เขาแม่แป้งเนาะเขาป้าเน่สามสี่คนพุ่นละเพิ่นนั่นไปเอาโทรทัศน์เพิ่นไปติดตามรับชมเมืองน้ำเดียวทุกคนเดี๋ยวทุกคนตอนนี้กะกำลังออกมาฮอดเทินเขาสนิมแล้วนะนี่นะแม่แป้งกะพายถุงมาละถุงง่ายก็ได้
จ๋าแล้วก็เมื่อเมื่อจ๋า
เอ็ดพวกเขาจะไปเพื่ออันนี้เมื่อบ่นิ่มไปเมืองไปนิ่ม <laughs> ไปช้อปปิ้ง <laughs> นี่อันนี้เข้าหาน
ไหนไหนนี่เขาไปนี่เขาจะเมิกโน่น
<laughs> ไปเติมที่เร็วน้ำมันนะไม่ได้เติมไม่ได้บอก
นี่ดาวพานนี่ใจอยู่มือ
ตอนนี้กะครบแล้วทุกคนเลยแม่แป้งก็มาละปะนี่
เนาะจะลูกป่า
เอาลุงเน่สี่คนนะพร้อมลุยมื้อนี้นะมืดมืดครึ้มๆเลยว่ามันยังแต่เช้าอยู่บ่นอประมาณเจ็ดโมงทุกคนเลยเพิ่นยังออกมื้อนี้นะ
เออลูกป่า
ตอนนี้ก็ออกมากับวิเศษแล้วนะทุกคนมันแต่เช้าอยู่ยังไม่มีรถพออยู่
เด้อพี่น้องข้ามองแก้ว
อืม <laughs> แม่แป้งกินข้าวมองแจ้ว <laughs> ไปเมืองกินข้าวมองแจ้วแม่แป้ง <laughs> ท่านท่านในฮอดเมืองได้จะกินข้าวก่อน
โย เรื่องข้าวก้อนร่างเข้าแล้ว
เออลูกสาวเพิ่นก็ไปเที่ยวฉันไม่มา
<laughs>
มื้อนี้แม่ไปเที่ยวต่อ
มา มาซื้อจุกขั้วใหญ่แปลงนะ
เออเออ
กินอาหารดี
เอ็ดเพื่ออันนี้เนี่ยปะเน่แกมา
แกมา
<laughs> คาดไม่ได้บ่
เออข้าวไร
อืม
เขาแล้วจองเคี้ยวมา
อืมอืมที่ฝุ่นมาแล้วบัดนี้มีรถใหญ่คือเก่ากี่ขี้ฝุ่น <laughs> อ่าแปดโมงเก้าโมงแล้วก็มื้อนี้น่ะเป็นมืดๆครึ้มๆได้คอยมีแดดไปเลยมื้อนี้เคิงแล้วทุกคนเลยเคยจะฮอดละเคยจะฮอดเมืองละตอนนี้ก็มาฮอดบ้านพักขยาทุกคนเขาลุงเน่ปะเน่นะเอาโทรทัศน์มาแปลงก้อนๆพูดแล้วมีได้สมอ
ก็เราว่าเออมันจึงอยู่แต่ไทยต้อง เขาแชทมาหาเขาแล้วแกมันเขาอยู่แต่ไทยเขาบ่ตอบกันนะ
เออ อืม อันนี้แล้วกับโทรทัศน์กับอีแม่กะเครื่องมาแต่ไทยแล้วมันยาก เวลามันเซนั่น
อ๋อก่อนนะคะ
อืม นะ โทรทัศน์ก็แปลงไม่ได้ซ้ำทุกคนโทรทัศน์มาแต่ไทย วันนี้ไปซื้อไม้มาปะเน่
เออไปเบิ่งนี่ละ
อ๋อโน้ยไม้ได้แบบนี้ได้ วันนี้นะซื้อเอาอยู่ลาวเอ้าวันนี้นะมันเซสบายเขาเครื่องแปลงอยู่ลาวมันมีหลาย เออ นะทุกคนตอนนี้ก็ห้าฮอดในเมืองแล้วนะ ตรงแน่ท้องฟ้าไหมนะ มันมืดครึ้มๆคือฝนสิตกนี่ละ ฝนตกก็ดีจะได้ไปแย่ไข่มดแดงทุกคนฝนตกนี่นะเดินสาม
มันใส่หรือบ่ฮะล่ะ
เออ
แก้ไขเลย
ตอนนี้ก็มาฮอดแล้วทุกคนมาแล้วก็จอดรถไถไว้นี่ละมงมงจอดรถนี่นะ เดี๋ยวอัน สิห้าตลาดโรงเรียนเป็นหยังก่อนละ ตลาดนะอยู่อีฝั่งนึงปุ๊ วันนี้ย่างห้าตลาดก่อนทุกคน ไปหาซื้อแนวกินเมื่อกินตะเฮิน
ที่เราซื้อนี่ไม่พอหนังถาม
ผู้เข้าไปทุกนะอาหารผู้
มาพี่มาพี่
นะ
มาซิมพี่ มีป้าเจอกับมีเอาอันนั้นน่ะเครื่องโลสี่สี
เราไปซื้อของกินก่อน เอาพักก่อนทุกคนพักเกินก้อยนะมันมันอันนั้นมาแล้วยังไม่ได้ปลูกใหม่
มันบ่โหบ่โห
มา
เบิ่งเลือกมัน
เด้ อืม มีคมได้พักนี่พอนั้นพอดีเลย
เฮ้อ แม่นบ่ละเอาติ่งนางโซนบ่ไปแล้วบ่
อ้าวอันนี้นี่
เอาจะโป่งละ
เอาพวงเดียวนี่เสื้อตรงเขาเลย
อ้าวตัวอะไร
มาซื้อปลาก่อนปะเนี่ย อืม อืมเอาโตโตละโลพอดี พอดีหกสิบหกสิบได้นอนโลนึง
เออ เออ
ตอนนี้ก็ออกมาตลาดแล้วทุกคนนะนี่ เครื่องซื้อมาให้กินก็มีป่าแล้วก็ผักแล้วก็มะนาว
ไปได้
นี่
ยังโกยได้โกยได้โกยไปในใด
ซื้อก็ยังซื้อก็ต้าไว้
เอินพี่ผู้ใดกูเอิน โอ้ยพักคอย
ได้ไปเลยแน่นะแม่แป้ง
อีพรอยู่นี่แล้วมาพร
เออ
กันนั่น ทางขนม
เออเครื่องเอ็ดอันนั้นนั่นผักกระทิบ
เออเออไอ้ผักกะทิ
เออ ตอนนี้ก็กำลังสิอ้อเมื่อแต่ว่ามากกลางทางนี่ก็พอดีปะเน่เป็นเห็นแตงโมซื้อแตงโมไว้ละ
หน่วยเท่าเลยนะ หน่วยห้าพัน อันนี้เนี่ยนะมันไหม้ได้นี่
เออ
คอยซื้อหัวก่อนนะสามหน่วยสิบเยอะก็ดิ
เนี่ยตัวนี้อันนี้ห้าก้อนนี่ห้านี่
อืมมันหลายหัวก่อนมีแต่แตงโม
นี่มาแตงโมทุกคนแน่มีแต่น้อยใหญ่ๆ นี่แม่แป้งก็เต็มกระยังเต็มกระตา
ไปเข้าทางเลย เด็กกันแต่
นี่
โม่
มา
รถเก๋งยันรถร้อนยันมันอะไร
เอาปะเน่ก็ซื้อโทรทัศน์ใหม่ทุกคน นี่เครื่องเต็มรถตอนนี้ เมื่อนี้ก็จะแวะซื้อน้ำมันอีก เครื่องเครื่องไซแล้วก็เครื่องกินละ มารอบนี้เอาให้เต็มที่แล้วได้ อันนี้นะเก้าแสนมาโทรทัศน์นี่นะ
จับกินไหนน่ะโอ้ย
อ่ะตอนนี้ก็ทุกคน
ว่า
เครื่องทองกะ
จ้ามเลยมันพ่อมีกินของมันน่ะ
ซื้อครบหมดแล้วนะ
มันมางูกินปลา
เดี๋ยววันนี้ก็จะได้ออกเดินทาง เดี๋ยวเมื่อพบพอเดี๋ยวอยู่เฮิรนทุกคน
เลือกเลือกควายเลือกงัว
ยังกินข้าวเมื่อน้ำทางอีก
เอา
<laughs>
เลิก ข้าวเลิก
กินก็เปิดปันในเจ้านั้น
จาม
จ้ามกินกับขี้ฝุ่นแซ่บขนาด <laughs> ตอนนี้ก็มาเถิดละ ป้าดหลานสาวกับจิกเฮละเจ้าจิกนึงนะล่ะสบายดีนุ้ย สบายดีนะเลิศนบนะสบายดีสบายดีนุ้ยทุนุ้ย
ถูดู ต้นถูดู
ทุนะ
ถูดูต้นถูดู
ทุนุ้ย นี่อีป้าได้เพื่อนนี่นี่ทุกคนมาแม่นเป็นเธอซื้อมาฟ้าบางแน่
ถูดู
ซื้อน้ำปั่นมาแต่เมืองมาฮอดจนจนเยอะละลายอ่ะน้องดูด
บอมจับ
ได้กินบ่ฮั่น ฮะ อ่าตัวแซ่บบ่ แซ่บอ่ะถูกนะจ๊ะทุกคนเออ อ่าตัวนางก็นั่งกองนมไปซื้อนมมาเป็น สองเกต อืมแซ่บบ่ล่ะ อืม ดีใจได้กินได้กินของหวานห่านห่าน ห่าน ขอบใจค่อยละบอค่อยซื้อมาเฮ้อนะ
ขอบใจเด้อเนอะ
เดี๋ยวค่อยกับพวกเราทุกคนเลยสิหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแต่ว่าขึ้นไปหากินข้าวพ่อเอาห้องท้องก่อน นะอ่ะซื้อมากับปลาแล้วก็ผัก แล้วก็มะนาวแป้งโน่ของไซส์แล้วทุกคนเลยมีมีแนวอื่นด้วยนะนี่ เดี๋ยวทุกคนหลังจากวันเทินแล้วกับวันนี้สิได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อน ปลานี่ก็ทุกคนเลยโตละโลได้นี่ได้โตบางใหญ่เลยนี่ นี่ สิได้อันนั้นทุกคนเลย สิเฮ็ดอัน เมนู เฮ็ดเมงหรือว่าเฮ็ดเมงเฮ็ดจำกินนะทุกคน ตัวใหญ่ๆนี่เลยนะ ก็เก็ตก่อนทุกคน ฮะ เอิญค่อยบอก เอิญค่อยบอก สอเก็ตแล้วแล้วทุกคนมาใส่ก่อนมานี่ จานถือบีมันกับปานนั้น อ้ายบีแตะแล้วทุกคน ใส่แล้วละกะ มาล้างล้างกับมันนี่มาซอยเอาแต่ซีนมันได้ เพราะปลาตัวใหญ่ทุกคนเอาแต่ซีนมันกล้างมันมีอ่ะกล้างมันเป็นต้มไม่น้ำซุป แน่ซีนมันนะ เดี๋ยวทุกคน เดี๋ยวมันนี่ก็ไปซอยเป็นชิ้นน้อยๆแต่ว่า ไม่ได้ซอยตัวนี้ทุกคนเพราะว่าพื้นท้องมันก็สิไปปิ้งพื้นท้องมันก่อนนะนี่ ปิ้งเสร็จน้ำแจ่วน้ำจิ้มมัน ไปข้างก่อน นะข้างก่อนทุกคน ไม่ได้ไม่ได้ทาเกลือเลยเพราะว่ายังสีเอ็นน้ำจิ้มมัน นี่ เดี๋ยววันนี้ไปซอยซีนก่อน อันนี้คือเครื่องท้องมัน อันพื้นท้องมันทุกคนซีนตั้งพื้นท้องมันนะ สิปิ้งให้น้ำจิ้ม เดี๋ยวทุกคนตอนนี้การแยกซีนแล้วเรียบร้อยแล้วทุกคนนี่ ซีนปลานี่นะบางแน่ ใหม่ๆสดๆเลยทุกคน ต่อไปก็สิได้ซอยได้ ซอยแล้วเรียบร้อยทุกคนมึงแน่ ได้หลายได้เต็มเคง เดี๋ยวเอาเสื้อกระซ้ำแล้วก็เสื้อเครื่องปรุง นี่ตอนใหญ่ๆเลย มีได้มีกลางเลยทุกคนเลยเอาแต่ซีนกับหนังมันเพราะปลาตัวใหญ่เนาะกลางมันไม่ได้เอา เดี๋ยววันนี้ก็ไปเอาเกลือแป้งโนมาเสิร์ฟทุกคนเลยแล้วก็เสิร์ฟแม่มาส้มแล้วก็คั้นแบบนี้ได้ เนี่ยทุกคน มดส้มหรือว่ามดแดงอีแม่เป็นไปเอามาแต่หน้าพูดทุกคนเลยแม่เอามาเฮิมแน่ นี่ สิคูเซอร์ซีนปลานี่แต่ว่ายังไม่ทันได้เสิร์ฟตอนนี้ต้องเสิร์ฟเกลือแป้งโนก่อน อันนี้แป้งโน่ อย่ามาเสิร์ฟมดส้มก่อนแบบนี้ เกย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  เกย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  อืมมีกระล่นพัดมันใต้ไปทุกคน ก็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  แม่ทุกคนหลายแล้ว เออขลุ่นก่อนบัดนี้ โอ้บ่ไหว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  เห็นหุ่นมาแล้ว ป๊าดตะกบแล้วกัน ตอนนี้กาปั้นน้ำกะทิแล้วเรียบร้อยทุกคนเลยบางแน่ขันมาชมกับปั้นเอาน้ำกะทิมัน ป๊าดเบิ่งซีนปลาทุกคน สมัดคักขนาด นี่ เททุกคน อันนี้คือน้ำกะทิมันเนาะบักลายนึงเดี๋ยวไปหล่นก่อน ตากหม้อน้ำกะทิเพราะว่า อันนี้นะปิ้งอัน หนังท้องปลานะทุกคนนี่ สุกเรียบร้อยแฮมเอาห้อยเป็นแต่แซ่บขนาดนี่นะสีพักแล้วก็ไปเฮ็ดน้ำจิ้มมันตำให้น้ำจิ้มมัน ถ้าปลาน้อยนะอาจจะจ้ามเอาโหมันถ้าว่าปลาใหญ่ฮะเอาพื้นเอาพื้นท้องมันนี่มองแซ่บๆมันๆนี่เลย ยังไม่ได้พักเนาะอันหนังท้องปลาเนี่ยยังมาเบิ่งหม้อกะทินี่ก่อนเอาน้ำต้มกะทินี่ นี่ เริ่มพดแล้ว น้ำกะทิก็ต้องหล่นให้มันสุกก่อนทุกคนอันนี้เริ่มพดหลายแล้วก็หล่นก่อน นี่มันสุกแล้วก็เฮ็ดน้ำจิ้มมันได้อันนี้ได้ พดคักแล้วทุกคนน่าจะสุกแล้วล่ะพดทั่วถึงละ ปรุงแล้วก็ไปทอดจะถ้วยไว้ อ่าน้ำจนจะแห้งปรุงก่อน เทใส่ถ้วยไว้ทุกคนแล้วก็ สิเอาอันนี้ไปโค้ให้มันสุกเหมือนนี้นะหลังจากโค้น้ำกะทิสุกแล้วก็โค้ปลานี่ให้มันสุก โค้ปลาไปเลยสุกแล้วจากไปปรุงน้ำจิ้มมัน ถ้าผู้กินดิบนะทุกคนแบบนี้กะเขาเฮ็ดน้ำจิ้มแล้วก็เอาซีนปลานี่กระตับเลยได้แต่ว่าค่อยน่ะ กินสุกเนาะก็ต้องลนให้มันสุกก่อน อันนี้ก็เอ็ดว่าจำป่าหรือว่าเม่งป่าเนาะ เริ่มฮ้อนแล้วทุกคนอายขึ้นมาละเดี๋ยวเขาล่นก่อน โคตรแห้งแล้วทุกคน น่าจะสุกแล้วนะ เอ้สุกมาแล้วทุกคน พอแล้วนะเดี๋ยวปรุงก่อนมานี่ ปรุงแล้วกันทุกคนมันเย็นแล้วกะ เชื่อจานเนาะเดี๋ยวไปปรุงน้ำซุปเดี๋ยวไปปรุงน้ำจิ้มก่อนมานี่ นี่คือซุกแล้วเรียบร้อยได้ ทุกคนก่อนที่ไปแปลงกันน้ำจิ้มก็นอกมาซอยผักโบหัวหอมก่อนมานี่ ล้างแล้วเรียบร้อยแล้วล่ะผักกะ ผักกระซอยแล้วเรียบร้อยทุกคน มาพักทางอัน ซีนป่าซีนทางนางท้องมันก่อน อันนี้สีเฮ็ดน้ำจิ้มแต่ว่าพักก่อนทุกคนเลย พอแล้วทุกคนเละละ เดี๋ยวปรุงน้ำจิ้มก่อนมานี่ เดี๋ยวทุกคนน้ำกะทิกะเย็นละ อันนี้เป็นซีนปลาที่ค่อยพักเนาะทุกคน เครื่องเสิร์ฟน้ำจิ้มนะ นี่ แล้วก็มีพัก เกลือเป็นโน่ข้าวโพดมะขิดเนาะแล้วเรียบร้อยอันนี้มาปรุงเลยแบบนี้ ก่อนอื่นก็เสิร์ฟนี้ก่อน เพื่อมันเข้มข้น ป้าตุ้มนะทุกคน แต่แซ่บขนาด นี่ก็โค ซื้อเกลือจะเป็นโน่ก็ อือหือ ถ้วยน้ำจิ้มนี่น้อยโพดกับจักทุกคน อ๋อต้องหอมขนาด อืมทุกคน อันนี้คือ น้ำจิ้มน้ำจิ้มจีน กินกับปลาที่ค่อยโคนะทุกคนกับเมี่ยงปลานะ อ่าตกแล้วเรียบร้อยได้ซิมมันก่อน แซ่บๆพอดีละตอนนี้การน้ำจิ้มกันแล้วเรียบร้อยทุกคนเดี๋ยวไปตักปลาใส่จานก่อน ตอนนี้กาตักแล้วเรียบร้อยทุกคนนี่อันนี้คือ ปลาที่คั้นแม่มาส้มแล้วก็ไปโค้มันสุกอันนี้ก็คือน้ำจิ้มมันเอิ้นเริ่มล่มแล้วก็คือเมี่ยงป่าหรือว่าจำป่าบางแน่ทุกคนพักกับเต็มกระโตกเลย อันนี้คือพักมาแต่เมืองนี่พักอยู่โซน พักดอกยอน มามาทุกคนกินข้าวน้ำเดียวเด้อนี่กินเมี่ยงป่าจำป่า กับผักงามๆเลยมามา แซ่บๆน้ำเดียว ลงมือวันนี้มามาทุกคนแซ่บๆน้ำเดียวป้าถึงข้าวกับข้าวหลานๆอืมเอาขึ้นเอาขึ้น อืม เออเบิ่งจิ้มน้ำจิ้มก่อนนี่ อืมแซ่บแซ่บแซ่บ อืมแซ่บขึ้น อืม อืมเรียบร้อยแล้วกันเอาเข้ายัง
แซ่บมาเด้อกินข้าวเด้อกินเมี่ยงปลาแซ่บจะได้
อืม แซ่บแซ่บ
ป่าเยอะ
บังเอาปลานี่นะ เอาปลาปลาปลา
เมี่ยงปลาเลย
ปลาฮะนั่งมาแต่ไอลาจ้ามาคนเดียวมา อืมหมูเฮาปลาเฮาเอออืมแซ่บแซ่บแซ่บตัวมือน้อยตัวมือน้อยนะตัวมือน้อยนะ
เฮ้ย
อ่าน่ะไอที่บ้าบอกตัวมือน้อยอืมแซ่บบ่ที่
แซ่บ
อืมโธ่กะทิเฮ็ดละผู้ เอาพักอีกบ่ที่อืมมุมมุมมุมมันนี่ อ่าตัว
บากี้
เออน่าโน่นก็เอาพักอีกชวนปลาลุงละ
เฮ้ยมันของคอยเยอะ
กินข้าวก็เพอ
น้ำแม่เม่งปลาน่ะ
เมี่ยงปลา
อืมแซ่บบ่น่า เออแซ่บ โอ้มาแม่นเฮ็ดละ กระโลบกระโลบแซ่บบ่
พ่อบรรลุเรื่องข้าวเขาเริ่มข้าวก็เมี่ยงปลา
อือหือ โอ้เรื่องจ่อจำปาคักขนาด อืม
ยังไม่ได้ด้วยนะ
มาบัดนี้ลงมือก่อนทุกคน ค่อยกระลงถึงเติมแล้วดอกอืมเสื้อระบงอยู่นี่นะ
ฮะ
ตามเดียวก็บ่แม่นนะ นี่เอาเฮาในนี้เลยทุกคนเลย
นี่คน
นี่เอาน้ำจิ้มเฮาบัดนี้ นี่
คอยเดิน
อืม
เห็นก่อน
เอ
เอ๊ะเอ๊ะละ อเมริกาเอ๊ะเอ๊ะคนละ
อืม
ได้ไหม เก็บเจอได้
อืม
น่ะเพื่อที่ยัง
แซ่บ
อืมไปน้องปลาไปแล้วคน
จะซึมเชื่อซึมสิ
อืม
แม่เอ้ย โอ้แม่แม่น้อง
แซ่บ ไปเลยบ้าง อืมเอาไป ไปเลยอืม ไปเลยน้ำมันหน่อยงิ้วได้นั่นนายจะกินได้เอ๊ะเอ๊ะ พิมพ์อืมอืม น้ำมันน้อยสามจิก โอ้ไม่เท้าเผ็ดละโอ้พักก็จมได้ อืมเป็นยังกินตั้งแต่หึงแล้วแมงป่า
เอาเลย
อืมนี่
เฮงป่าจะพอดเอชูกินมิเนี่ยแซ่บแซ่บไม่กินแต่หึงนะได้ แซ่บแต่ได้ไหน
อืม เอาบ่แม่นเด้บ่แม่น
อืม
โอ้บ่แม่นก็ย่อพักทาละ อืม
ไม่อยากเข้านะ
เอาเพื่อนละเอา
เขายังคือเก่าอยู่
มา
โอ้ดมปะอยู่บ่แม่น
จัก
ปอตัว อืมสุดยอด
ก็
อือหือคำใหญ่ขนาด
แซ่บ
ตอนนี้ก็นอคอยกากินข้าวอิ่มแล้วนะ กินข้าวมื้อนี้กากินข้าวกับอันเมี่ยงป่าจำป่าทุกคนโดยป่านิ่นเนาะแซ่บได้กินหลายคน เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้กาขอจบเพียงเท่านี้เนาะขอขอบมกขอบใจผู้ที่ติดตามและรับชมแล้วก็ผู้ที่ห้ามมาเบิ่งคลิปคอย แต่ต้นจนจบเนาะเบิ่งโฆษณาคอยผมขอขอบมกขอบใจหลายๆเด้อไว้คลิปหน้าพบพอได้ไหมทุกคนบ๊ายบาย